สวัสดีท่านนักกอล์ฟครับ วันนี้เราอยู่กันที่เป็นอาณาจักรเลยดีกว่า หรือจะใช้คำว่าอะไรดีนะ เป็นสิ่งที่ เป็นที่สิงสถิตของผมที่ใหม่เลย นะผมพาไปดูว่าที่คือที่ไหนนะครับ เข้ามาถึงก็เป็นที่ซ้อมพัตต์ อย่างสวยงาม มีทุกรุ่นให้เลือกสรร แล้วก็นี่พ่อผมครับ เป็น TaylorMade ไปแล้วตอนนี้เต็มตัว อุ๊ย พี่เทพสวัสดีครับ พาคุณพ่อมาลองครับ <laughs> แล้วก็นี่ครับ มันเป็นอาณาจักรที่ดีมากเลยครับของ TaylorMade นะครับ ทุกอย่าง อันนี้คือไม้ต่างๆ อ่ะ เสื้อผ้ากระเป๋า ลูกกอล์ฟถุงกอล์ฟมีหมดก้านเกิน ดูไปกันใหญ่แล้ว ที่ที่ผมชอบมากเลยครับ ตรงนี้ครับ โอ้โห นี่ ชาก็ข้างหลังเป็นพ็อปนะฮะ ไม่ได้มีน้ำจริงนะครับ นี่ฮะเคาน์เตอร์ มันอะไรกันขนาดนี้เนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเปรี้ยวปาก แล้วก็นี่ครับ เบซ้อม โอ้โห มันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะว่าเป็นนักกอล์ฟก็ต้องแข็งแรง นี่ฮะ โอ้โห เนี่ย ฟิตเนส ฟิตร่างกาย ผมว่าคนที่มีอายุอ่ะ ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของ fitting สักเท่าไหร่ ยิ่งพ่อผมนี่คือเบอร์หนึ่งในการไม่สนใจเลย แล้วคือตอนนี้ก้านของพ่อผมใช้ 50S 50S นี่คือ speed ต้องพอสมควรเลยนะ 50S ไม่พอใช้ Stealth 1ด้วย ซึ่งโอ้โหแหวกทุกกฎเกณฑ์ของคำว่าแก่ แต่เดี๋ยวมาลองดูให้คุณพ่อมาลอง fitting ดูนะครับ ว่าสิ่งที่ใช้อยู่เนี่ยเหมาะกับเขาไหม หรือว่าควรต้องปรับเป็นก้านอะไรยังไง นี่ตอนนี้พ่อผมแอบซ้อมพัตเตอร์ใหม่อยู่กระผมน่าจะเสียตังค์ และผู้ที่ดูแลการ fitting ทุกอย่างมาแล้วครับ นี่ครับพี่ปีเตอร์ของเราครับ พี่ปีเตอร์ผมพาครับครับผมเหมือนงานร้อนนะฮะรีบนะพี่ <laughs> ผู้บริหารซาวของเราครับ ที่เราจะแซว เราแซวทุกคลิป แล้วเราแซวกันอยู่ทุกคลิป <laughs> อีกหนึ่งผู้บริหาร TaylorMade ซึ่งไม่แน่ใจว่าทำงานที่ไหนทำไมสีผิวดำขนาดนี้นะครับ อ๋อ ทำงานในออฟฟิศจริงเหรอครับพี่ <laughs> พ่ออายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
68
68 ใช้ 50S นี่ Pro Tour บางคนเลยนะ
ใช่แล้วไม่ได้ซ้อมด้วยตีอย่างเดียว
พ่อเคยวัด speed ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเข้า fitting ใดๆ
เลยไม่เคยวัดไม่รู้
เดี๋ยววันนี้ต้องลอง นี่คือคนที่สอนผมมาตอนเด็กๆ จิมฟูริกแห่งย่านดอนเมือง ด้วยวัย 68 กับก้าน 50S Stealth 1 แล้ววันนี้จะให้มาลอง Stealth Glory นี่ไงสองยึกสองยักษ์เป็นไง warm ก่อน warm ก่อนพ่อต้องรีบ
วอร์ม
เอ๊ะหรือว่าจริงๆมันมีก้านอะไรที่มันลองได้เลยไหมฮะ
มีก้านโรงงานอะลองได้ครับ
ได้เลยครับเอามาลองเพราะว่า ลองเป็นก้าน R ให้คุณพ่อลองดูดีกว่าจะบอกตรงนี้ว่าแกหัวดื้อนิดๆแกมีความว่ายังเป็นไอรอนแมนอยู่แกจะไม่เชื่อว่าแก68ใช้ S มาตลอดก็ไม่อยากเปลี่ยนเป็น R ปัญหานักกอล์ฟแก่ไหมฮะ
ไม่
<laughs> คือชอบคิดว่าตัวเองยังแข็งแรงอยู่
องศาตอน Impact อะครับมัน 10.3 มัน ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ยังเสยได้อีกนะครับ <laughs> อันนี้เปลี่ยนก้านตอนแรกที่พ่อใช้คือ 50S ตอนนี้เป็นก้านอะไรครับ
เป็นการ 50R
50 เหมือนเดิมพ่อ 50R ก็คือไม่แข็งเท่าเดิม ลองดูสิ ลองตีดูก่อนพ่อสัก 4-5 ลูก เฮ้ย ไปตีก้าน S อยู่ได้ตั้งนานอ่ะ
ด้านนี้ดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่าแต่เดี๋ยวมีลองเบาลงอีกนิดนึง
<laughs> ใช่
เอาแล้วไงเข้าเรื่องแล้ว ในโกนเขาก็ไม่อยากคุยกับพ่อแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยนะก้านตัวเนี้ยนะ ด่าเขาเป็นร้อยอ่ะ
คุยด้วยเป็นไงคุยด้วย คุยด้วย อันนี้เปลี่ยนก้านอีกแล้วอันนี้มันคือก้านอะไรนะครับพี่เตอร์
เป็นก้าน Airspeeder 45 น้ำหนักเบาแต่
45
control ได้
โอเคเมื่อกี้มัน 50R ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 45 แล้ว รวบ
เห็นไหม
เอ้ย
draw ไปฮะ
นี่ขนาดไม่ดู
ไม่ต้องเร่งหรอพ่อเอาแบบสบายๆตีสบายๆ
ต้องเล่น ที่ตามวงเนี้ย
มาแล้ว นี่222แล้วพ่อ
แคลรี่203อ่ะ
ด้วยก้าน45เนี่ยเอาว่าพ่อน่าจะเหมาะกับ คือ50อ่ะพ่อเล่นได้ไหมได้แต่ระยะยาวอ่ะ
นี่ระยะยาวดีกว่า เนี่ยเดินควงได้เลยมันเบา
อันนี้อีกอันนึงเป็นก้านตัวไหนครับพี่เตอร์
คล้ายกัน
ก้านคล้ายกัน
Speeder แต่ว่าตัวนี้เป็น NX Infect R เป็นตัวพรีเมียมของ TaylorMade
แต่หัว เป็น
Stealth Glory
Stealth Glory ตัวใหม่
อุ้ย86
ดีขึ้นเหรอ
แค่ช็อตแรกนะ
ใช่
ดีขึ้นเหรอ
ดีกว่าอันเมื่อกี้ถ้าเทียบแล้วอะ
ซึ่งดูจาก Smash ความแม่นอ่ะมันลดลงแต่มันไกลกว่า
แต่ถ้าเกิดมันแม่นขึ้นกว่านี้มันจะไกลกว่านี้ไงพ่อ
ใช่ครับ
สรุปแล้วคุณพ่อผมจบที่ตัวนี้นะครับเป็น Stealth Glory ตัวใหม่ก้าน R ก้าน R Flex R ดีใจมากเลยที่พ่อยอมเปลี่ยนเป็นก้าน R แล้วครับปกตินี่เขาจะชอบเป็นก้าน S ตลอดโอเคของพ่อจบละต่อไปเดี๋ยวของผมมาถึงของเราบ้างนะครับเมื่อกี้ของพ่อเปลี่ยนหัวไม้ไปเรียบร้อย ของเราปีนี้เดี๋ยวให้ดูถุงเก่าก่อนนี่คือถุงของปีที่แล้ว แล้วก็เวชนี่นะครับยังใช้ตัวเดิมอยู่มี50 58 54หัวไม้ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนะไม้3ไม้5 driver เป็นนี้ของ Stealth 2นะครับนี่ครับ Stealth 2ผมใช้ เป็น loft 9 driver นะอันนี้ไม้3 15 องศาแล้วก็ไม้5 18 องศาครับ อันนี้คือหัวไม้อันนี้คือเวชต่อไปคือเหล็กครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็น P จริงๆใช้ 770 มาอยู่แล้วนะฮะแต่คืออันนี้เปลี่ยนเป็น 770 ตัวใหม่ ประกอบเข้ากับถุงใหม่คือถุงนี้ครับสีขาว นี่ Stealth 2 ปึ๊บ แล้วก็แบบข้างหน้าเหมือนเดิมเดี๋ยวตีให้ตาย CCK CNX โอเคนี่นะครับย้ายถุงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวย้ายถุงก่อน บ่นตลอด เฮ้ยโอ้โห น้ำ tie-in แบบเนียนๆเป็นไง TaylorMade ดูน้ำใครด้วยโชว์คนดูหน่อยทางบ้านนี่ สุดยอดเฮ้ยสวยวะเดี๋ยวตีให้ตาย CCK CNX ขอบคุณ TaylorMade ครับ คุณทำอะไรกับถุงผงฮะคุณโรเจอร์
เขาเรียกว่าช่วยเหลือ
อ๋อ
เกื้อกูลกัน
<laughs> โปรโรเจอร์ใช้ Stealth 2เป็นไงบ้าง spin
ระยะดีขึ้นเยอะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้ดูเลยครับว่า Stealth 2ผมใช้แล้วเป็นยังไงบ้างระยะเท่าไหร่แล้วก็เปลี่ยนเหล็กเป็น P770 ตัวใหม่ด้วยวัดโดยเครื่องไปเลยจะมานั่งพูดเองตอบเองเดี๋ยวก็หาว่าอวย
ลองดูพี่อาร์ต
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับพี่โรเจอร์ครับ
ไงอาจารย์
คุณดูฮะ ของดีไหมฮะ ดูตรงไหมฮะตรงไหมฮะ
เรียกอะไรวะน่ะ
ตรงปี๊บแต่ตีเบาเหล็กเจ็ด
โอเคครู
แต่ใช้ก้านเบาขึ้นนะตอนแรกใช้120 นี่เหลือ100
อ่า
เดียว
ก็โอเคอ่ะก็ตีสบายดี
สบาย
สบายดีแต่มันจะเอาพี่อยู่ปะล่ะ
ถ้าไม่ได้ซ้อมอ่ะเอาอยู่
เออแต่ถ้าซ้อมไม่น่าเอาอยู่
ใช่
พี่ไฮแก้ววงนี้ดีขึ้นเยอะเลยนะพี่ ดูไม่ค่อยแบบสะบัดแล้วอะ
ถ้าหัวไม้ยังมีอยู่
อ่ะมันที่มันอาจจะแบบต้องแรงขึ้นไง มันเลยจังหวะมันเลยแบบจะให้แบบเหมือนกับตีเหล็กไงใช่
ใช่ เริ่มหมดแรงแล้ว หลายคนรอคอยสิ่งนี้ครับ Stealth 2
สตาร์ทขวา ดอเข้า หน้าไม้เปิด6องศา ขับพาร์ทตีดันขวาอีก6องศา เหี้ยเต็มต้นหมากแล้วมึง พี่ลองสวิงไปผนังซ้ายอ่ะลองดู ลูกนี้หน้าไม้เปิดจัด เฮ้ยหน้าไม้เปิด ดูดิ face to path 0.9 หน้าไม้เดียวผมอีก club path ดีขึ้นเหลือ 4.3 เฮ้ย ลูกนี้ smash ดีจัด 149 149
มาดูกันครับผม ลูกนี้ club speed อยู่ที่ 105 ครับ ball speed 156.1 smash 1.49 spin rate 2,000 carry 26 total เกือบ 29 flight ball ประมาณนี้ draw นิดนิด happy ละ แค่นี้พอละ จบ 29 ก็เล่นได้แล้วเนาะ เฮ้ยเบรกแรกเบาๆหน่อยนี่โยกตามเลยนะ โยกปังปังปัง ขาจะหลุดอยู่แล้ว ให้ดูอะไรเดี๋ยวให้ดูอะไรขออนุญาตเอาไปลงรายการได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้เลยครับ
พี่โจนะฮะพี่โจใช้มาทดลองอะไรฮะ Stealth 2
Stealth 2อันนี้ตีตัว plus นี่ 9.0 กับก้าน
เมื่อกี้ผมตีของผมละเต็ม max เลยประมาณตอนนี้เหลือ229ขอดูของพี่โจหน่อยขอดูของพี่โจหน่อย
ดูอันนี้เลยได้ไหมมันดีอยู่แล้ว
อันนี้แหละฮะ
ที่เหลือคงทำอะไรอีกไม่ได้แล้ว <laughs> แรงหมด
นี่อะไรวะเนี่ย ball speed 166 ขับ117เฮียอะไรวะเนี่ยแล้วเมื่อกี้คือตี374เหรอฮะ
ไม่ฮะอันนี้
อันไหน338
หลังจากกินข้าวเหนียวมา
โอ้โหความไกลคือ338 carry 308เฮียอะไรวะเนี่ยไปแข่งตีไกลเถอะฮะถ้าขนาดนี้แล้ว ขอดูสดๆสักลูกนะฮะ อือหือ ให้ดูสดๆกับเลขที่ carry วิ่งตรงนี้วิ่งไป300กว่า327ทีนี้อยู่ที่ใจของคนแล้วถ้าโยกตามเมื่อไหร่ก็คือพังเมื่อนั้น โหขอบคุณมากครับพี่โชคครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับ
เฮ้ยแต่ละคนคงไกลไม่เท่ากันนะโปรโรเจอร์ที่สอนผมเมื่อสักครู่ขอดู driver สักลูกได้ไหมฮะ อือหือ carry 300โปรโรเจอร์เราครับ carry 300จบที่317โอ้โหของเราไม่ได้เป็นโปรนะจบ29เราก็ happy แล้วอะ อีกสักลูกเดียวเผื่อได้ โอเค จบที่ลูกนี้ครับ Club Speed 106 ครับ Ball Speed 158.8 Smash 1.49 Spin Rate 2,050 Carry 273 จบที่ระยะนี้ครับ300 ครับ โอเค ด้วย flight draw เล็กๆ กับนี่เลย Steel 2แล้วก็ให้ดูถุงในปีนี้นะฮะ นี่ครับ นี่คือถุงผมนะ เดี๋ยวตีให้ตาย เหล็กเป็น P770 นะครับ นี่นะครับ พัตเตอร์เปลี่ยนละ GT ตัวใหม่ นี่ครับ สดสดร้อนๆ เมื่อสักครู่เลย โคตรสวยน้ำหนักโคตรดี ดูด้านหลัง แย่ยังไม่แกะพลาสติกเลยเป็นไง เป็นไง ยังไม่แกะพลาสติกเลยครับโอเคครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ของโปรตีน ในปีนี้นะครับ 2023 เอามาให้ลองดู ใครชอบในสไตล์ของ TaylorMade รีบซะ ก่อนที่ของจะหมดนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ